สวัสดีค่ะ พบพ้อกับสาวอีสานอีกแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สาวอีสานสิพามาเที่ยวไสเนี่ย คือว่าเที่ยวสมุยกันตะเนาะบัดนี้เนาะ สาวอีสานสิพามาชมสินค้าโอทอปค่ะ สินค้าโอทอปแต่ละจังหวัดไหมค่ะเพิ่นมาเปิด บูธอยู่ในห้างเนาะค่ะเนาะเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ค่ะมื้อนี้สาวอีสานมีโอกาสได้มา ห้างเซ็นทรัลเนาะค่ะเนาะมาเจอกับอาหาร สินค้าโอทอป แม่ค่ะ แต่ละจังหวัดเพิ่นนำมา ขาย มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายพอดีค่ะ สาวอีสานก็เลยสิพาเพื่อนๆเนาะ ไปเบิ่งค่ะ ไปชมว่ามีสินค้าอิหยังแหน่เนาะโอ้ยมีแต่ของเป็นตากินทั้งนั้นเลยค่ะของ
มีน้ำตาลมะพร้าวด้วยอะ
ดีครับแล้วดูก่อนได้นะครับ
โอ้ กระปุกเท่าไหร่อะคะขายอะ
อันนี้ก็ปูละ100มี1 กิโลครับ100แต่ว่านี่มีครึ่งกิโลครับ
50 บาท
อ๋อเหรอ
เหมือนกันครับ
เท่าไหร่นะ
100เนี่ยค่ะขายยัง เอาไว้ในรถได้อยู่นะเอาไปกินที่บ้านนะ
ค่ะ
เนาะเราซื้อไว้ได้อยู่นะ
มันจะน่าก่อนนะ
เอา อันนี้มันจะไหม้ก่อน
เราต้องเอารถตากแดดไว้เป็นอาทิตย์นะ
มันละลายไหมอะ
อันนี้ไม่ได้ค่ะ อ๋อแต่ว่าอันนี้
ตากแดดได้
คือไม่ให้ตากแดด
เอาเหรอ
เบี้ย
จอดรถฟังไว้ ซื้อแล้ว
ตากไว้ก่อนได้ไหมครับคือถ้าตากแดดไว้มัน
อ๋อ
พี่ต้องจอดไว้สนามบินนะ <laughs>
อยากได้ขนาดนี้
ครับ
เดี๋ยวค่อยมาดู ขายทุกวันไหมอะ
ถูก็ตัวใหญ่มากเลยอะต้น
อะไรนะ
มาขายทุกวันไหมครับหรือว่ายังไง
พอ
อ๋อปิดบูธวันนี้แล้วครับ
วันนี้ปิดบูธแล้ว
อ๋อ
นอกจากใส่กล่องไปรษณีย์กลับบ้าน ส่งไปรษณีย์กลับบ้านอย่างเดียว
โอ้ย
อันนี้แพ็คแล้วเท่าใดอ่ะ
อันนี้100ครับ120อันนี้200ครับ
โอ้ดูสิโอ้ยถ้าได้กลับบ้านนี่เหมาเลยนะเนี่ย เนาะ
ตัวใหญ่มากเลยเนาะ
ตัวใหญ่มากเลยมันสดมากเลยอ่ะ โอ้อันนี้ก็ปลาห่อหมก
ปลาทูแท้เลยนะเนี่ยดู
ห่อหมกทะเลย่างเลยอันนี้ก็หอมขนาดเลยอันนี้แท้เลยกว่า
น่าจะได้
เสียดายไม่ได้อะ อยากกินอะไรก็อันนี้นึ่งใหม่ๆเลยใช่ไหมคะ
จ้าพี่ ไม่ต้องอุ่นเลยนะ
ไม่ต้องอุ่นเลยใช่ไหม
ไม่ต้องอุ่นเลยจ้า
ถึงนี่กินได้เลยเนาะ
ใช่จ้าพี่ทานไม่หมดก็เข้าตู้เย็นครับ ไม่ต้องอุ่นเลย
อ๋อ
อุ่นแล้วความหวานมันหาย
ใช่ไหม
อืม
เนี่ยค่ะได้แล้ว เหนือนี่ได้แล้วเนี่ย ราคานี้ค่ะ280ต่อกล่อง บ้านแหลมนี่บ้านแหลมไหนคะเนี่ย
ได้เลย
ก็แหละเพชรบุรีจ้าพี่
เห็นของกินแล้วเนี่ยเธอเห็นบ๊ะจ่างกะเคยเห็นกับบ๊ะจ่าง
เฮ้ย
นี่ บ๊ะจ่างเนี่ยอร่อย
อ๋อ
อันนี้ขายหมกเท่าไหร่อะคะ
40 3 ห่อ 100จ้า
อ๋อห่อละ40 3ห่อ100อร่อยนะ
ไปชิมสักอันก็ได้
เธอจะชิมไหม
เอาไปชิมสักอันก็ได้ที่โรงเรียน
เหมือนกันใช่ไหมคะ อ๋อ คือไส้เดียวกันหมดเลยเอาห่อหนึ่งอะค่ะชิม วันนี้เราจะกินบ๊ะจ่างกันนะคะ ที่อ่ะใช่เนี่ยบ๊ะจ่างก็ท้องบ๊ะจ่างหากินยากเด้บ่ค่อยมีเด้ ไม่ใช่หากินง่ายๆ <laughs> แถวบ้านเรานี่ไม่มีเลย อันนี้มาจากไหนคะเนี่ย เยาวราชโอ้โหของเยาวราชเลย
อืมมีเกาลัดด้วย
เหรอไทย เกาลัดด้วย อันนี้บ๊ะจ่างบ๊ะจ่างมาจากเยาวราชเลยค่ะเกาลัดเกาลัดเยาวราชอืม
ไป
จัดไปกี่วันแล้วคะ เหรอโอ้เสียดายวันนี้วันสุดท้ายแล้ว วันสุดท้าย
เดี๋ยวอันให้น้องไปส่งไปเดี๋ยวทักไลน์ไป
เดี๋ยวทักไลน์ไปนะคะค่ะ อุ้ย
ข้าวหลาม
ขนมหนองมนอ๋ออันนี้คือข้าวหลามหนองมนนะคะ ไม่ต้องไปถึงหนองมนก็ได้
อืม
อันนี้ไม่ต้องไปถึงหนองมน มาถึงนี่ละ เป็นกระบอกน่าฮักด้วยค่ะนี่ นี่กระบอกกระบอกเลยอ่ะ
ชิมไหมอะ
อืม เดี๋ยวค่ะ น่าลุ้นทะเล โอ้ผมมาบ้านแหลม
น่ะตัวมะม่วงอะแต่ค่อยกินอะ
เวอร์จ้าพี่จ๋า
อ๋อเหรออันนี้ของทะเลสดๆเลยอ่ะ
สดเวอร์จ้าวันสุดท้ายแล้วจ้า
เนาะ
เสียดายเนาะเรา
มีเครื่องยำไม่ครบเลยจ้า
อืมเนี่ยกุ้งแช่น้ำปลาด้วยนั่นน่ะ
ต้องทำให้
ทำให้เรียบร้อยเลยน้ำจิ้มพร้อม
อืม การชิม
ปูม้าเนื้อหวานเวอร์จ้า
ชิมไหม กินไหม
สดเวอร์นะพี่ 280 จ้า
เอาไปกินที่ห้องได้นะ
ชิ้นแพงว่ะ
อุ้ยตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
อืม
เนาะ ตัวใหญ่มากเลยขายยังไงคะเนี่ย
ขีดละ40ครับ เลือกตัวได้เลยจ้ะ
อ๋อขีดละขาย
ขายเป็นขีด
โลละ 400 6ตัวโลจ้ะ
อื
วันนี้งานวันสุดท้ายแล้วนะ
ม
โอ้ยเสียดายอ่ะ
วันนี้งานวันสุดท้ายแล้วครับ
เนาะ เอาไปไหนได้อะ
เอาไปฟิตไว้ได้นะ
เอาไปไหนได้เนี่ยเราอะ
ต้องไปจอด
เอาไปฟิตไว้ได้เลยนะครับเก็บไว้ได้นานครับต้องอยู่ในช่อง
มันต้องไปจอดรถ สนามบิน
อันนี้คืออะไร
ฟิตครับ
อืม
ร้านปลาสบะหวานครับ
เดินนะคะ
อันนั้นปลาทูเหรอคะ
ขายสดๆไปเลยเจ้า
ม่วงเนี่ย
อันไหนก็น่ากินอันไหนก็น่ากิน
เนาะ เห็นอะไรก็น่ากินไปหมดนี่สาหร่ายนี่สาหร่ายพวงนี่ด้วย
องุ่น
นี่ไม่ใช่สาหร่ายพวงองุ่นนะใกล้ๆนี่สาหร่ายพวงองุ่น
ยังไม่ เธออยากกินไหมอ่ะ
ไม่เคยกินนะบอกตรงๆเลย กล่องเท่าไหร่อะคะ อันนี้ขายกล่องเท่าไหร่ <laughs> ของแปลกเลยนะวันเนี้ย
อืมกินมันมีแต่ทะเล
จะเห็น แต่เขากินกันนะโอ้ยแต่สวยนะ
อืม
สวยมากเลยอะ
ยังไม่เอาดีกว่าเขา กินวันนั้นที่ของไป
ที่ไหนอะ
ชิมอะ
อ๋อ ที่เราชิม
เนี่ยค่ะ สาวอีสานก็พาเที่ยวชมอาหารเนาะค่ะ โอ้ย มีหลายๆ จังหวัดเลย แล้วแต่สิเลือกซื้อเลือกกินเอาเนาะค่ะเนาะ มากมายหลายอย่าง คลิปนี้สาวอีสานก็สิขอลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า โชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ